สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปชมความงามของ ดอกไม้ของออสเตรเลียนะคะ ดอกไม้พันไม้ที่นี่จะมีเยอะมากค่ะ ก็เหมือนที่รู้ว่าประเทศออสเตรเลียเป็นประเทศที่ รักษาพันไม้ได้อย่างดีเยี่ยม สีสันของดอกไม้ที่นี่ สวยมากค่ะ มีหลากสี เหมือนดอกกุหลาบเนี่ย เวลาเดินผ่านตามสวนสาธารณะหรือว่าบ้านผู้คนเนี่ย เขาจะปลูกดอกไม้กันทุกบ้านเลยค่ะ ไม่มีบ้านไหนนะที่ไม่มีดอกไม้ สารพัดหลากสี แล้วก็ส่งกลิ่นหอม คือจะเป็นกลิ่นของกลิ่นกุหลาบจริงๆอะค่ะ เวลาเดินผ่านนี้ อดไม่ได้ที่จะ ก้มลง โน้มกิ่งมาดมซะหน่อยอะไรอย่างเนี้ย เวลาเห็นผึ้ง ตกใจเหมือนกัน โอ้ย เดี๋ยวจะต่อยเอาอะไรอย่างเนี้ยค่ะ แฟนก็เตือนว่าอย่าเก็บ อย่าเที่ยวโน้มกิ่งมาดมนะ เดี๋ยวจะเจอผึ้งต่อยเอา ผึ้งที่นี่ ต่อยแล้วต้องไปโรงพยาบาลนะ อะไรทำนองนี้ค่ะ สีสันนี้สวยงามมาก เวลาไปเดินตามสวนสาธารณะ เมื่อกี้ก็ พาหมาไปเดินกันที่สวนสาธารณะของหมาค่ะ ก็เดินผ่านข้าง สวนก็มีแต่ดอกไม้สวยๆ อดไม่ได้ที่จะถ่ายรูป คือมันมีความเพลิดเพลินนะคะ ดอกไม้นี่มันให้ความรู้สึกที่มันสดชื่น บันเทิงใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็มีหลากหลายสีสัน สีเหลือง สีขาว สีแดง สีชมพู สีครีม แฟนจะเรียกว่าสีอะไรนะ ครีมมี่ ถ้าออกเหลืองๆอะค่ะ คือจะมีดอกไม้เยอะมาก เนี่ยสีขาวก็สวย แล้วดอกมันก็โตนะ จริงๆแล้ว ออสเตรเลีย มันมีหลากหลายฤดู แต่ดอกกุหลาบ ก็ดอกโตนะคะ โตพอๆกับยุโรปเลย แล้วออกดอกสะพรั่งมาก เหมือนบ้านเรานี่ดอกกุหลาบนี่จะเป็นดอกกุหลาบเล็กๆ เพราะบ้านเราเป็น เมืองร้อน แล้วก็ไม่หอม แต่ดอกกุหลาบที่นี่กลิ่นมันจะหอมค่ะ เดินผ่านได้ยังหอมเลย ไม่รู้ดินก็เป็นยังไงก็ไม่รู้นะ เนี่ยบางดอกก็มีหลายสี สีชมพู สีแดง สีเหลืองอยู่ในดอกเดียวกัน ดิฉันเป็นคนที่ชอบดอกกุหลาบสีออกเหลืองๆค่ะ ดิฉันมีความรู้สึกว่ามันสวย เนี่ยสีเหลืองนี้ อันนี้ก็เป็นพันไม้อยู่ใน คือปลูกอยู่บริเวณเดียวกัน แต่มันมีหลากสี มันเหมือนผลไม้อะค่ะ สวยมาก คือเดินดูแล้วมันสดชื่นนะ มันผ่อนคลาย มันเป็นความรู้สึกที่ รื่นเริงอะนะ ไม่รู้จะพูดว่ายังไง เนี่ยนี่ก็ดอกสีม่วงสี คือสีสันมันสวยอะค่ะ สีจากธรรมชาติ เดินดูเพลิน อันนี้ดอกอะไรนะ ถ้าบ้านเราก็เหมือนคล้ายๆดอกลักเล่หรือว่าดอกบานชื่น แต่ว่าพอจับกลีบดูกลีบมันจะไม่อ่อนเหมือนบ้านเรานะ กลีบมันจะแข็ง อันนี้ดอกสีม่วงนี้ก็สวยมาก มันดูเป็นพุ่ม เวลาลมพัดนี่มันดูแบบพลิ้วสวยเชียว ขอบคุณที่ติดตามนะคะ วันนี้มาพามาชมดอกไม้สวยๆกัน สวัสดีค่ะ